ช่วงที่สองของรายการบันทึกสถานการณ์ครับ ช่วงนี้เรามาพูดคุยกันครับ เรื่องของผู้ตรวจการแผ่นดินกับการป้องกันการทุจริตนะครับ เรามาทำความเข้าใจกันว่าบทบาทอำนาจหน้าที่ของผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยมีอำนาจหน้าที่อย่างไรกันบ้าง แล้วก็การป้องกันการทุจริตโดยผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นมีแนวทางอย่างไรครับ วันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากพันตำรวจโทกีรบกฤตธีรานนท์เลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน
ครับ
นะครับ จะได้มาพูดคุยในประเด็นนี้กันครับ อีกสักครู่เราจะได้มาพูดคุยกัน
ครับ ครับ
เพราะว่าตอนนี้หลายคนผมเชื่อว่าสับสน
ครับ
ผู้ตรวจการแผ่นดินกับสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน
เออ ใช่
สตงกับสตผ
ตอนผมเห็นสคริปต์เนี่ยผมก็เอ๊ะมันคนละอันหรือเปล่านะแต่ว่าพอดูกันก็คือเป็นตรวจเงินกับตรวจการนะครับ
เออ ครับ อ่า
คนละอย่างกันเนาะ
ครับ
ครับ
อืม คือความแตกต่างคือการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ย ตรวจเงินเฉพาะในหน่วยงานภาครัฐ
ครับ
ว่าคุณใช้เงินถูกประเภทไหม สมเหตุสมผลหรือไม่ อันนี้คือสตง
ครับ
ส่วนผู้ตรวจการแผ่นดินเขาจะไปดูว่า
อืม
เอ่อ กฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยประชาชนเดือดร้อนไหม
ครับ
หรือมีข้อร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนเข้ามาเนี่ย สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยเขาก็จะไปดู แล้วก็แก้ไขปัญหาอะไรต่างๆอาจจะมีการเสนอแก้ไขกฎหมายหรืออะไรกันไปลงพื้นที่รับฟังความเป็นพี่น้องประชาชน
ครับ ครับ
อันนี้คือความแตกต่างระหว่างสตงกับสตผ
ครับ
คร่าวๆแต่ถ้าจะลงรายละเอียดแล้วเนี่ยว่าบทบาทหน้าที่ของผู้ตรวจการแผ่นดิน
ครับ
และการป้องกันทุจริตเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ต้องถามท่านนี้ครับ
ครับ
เลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินครับ ท่านพันตำรวจโทกีรบกฤตธีรานนท์ครับ ตอนนี้ท่านพร้อมอยู่ในสายแล้ว สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณทรงพลคุณณัฐพงษ์และท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับ
ครับท่านครับ บทบาทอำนาจหน้าที่ของผู้ตรวจการแผ่นดินมีอะไรบ้างครับท่าน
เอ่อเอาโดยสรุปง่ายๆนะครับว่าผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยมีหน้าที่และอำนาจตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ อ่าก็คือมีอำนาจหน้าที่ในเรื่องของ การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐก็คือการตรวจสอบการดำเนินงานของ หน่วยงานของรัฐแล้วก็เจ้าหน้าที่ของรัฐ ทุกชนิดทุกประเภท ทุกองค์กรนะครับที่ ใช้อำนาจทางปกครอง แล้วก็ได้รับงบประมาณจาก จากรัฐบาลจากรัฐนะครับอันนี้เราก็ มีหน้าที่ในเรื่องของการตรวจสอบ การดำเนินงานของหน่วยงานเหล่านั้นและเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานนั้นๆในการดำเนินการเนี่ยเราก็จะตรวจว่าการกระทำของหน่วยงานแล้วก็เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ เป็นธรรมไหม สร้างภาระให้กับประชาชนหรือเปล่า
ครับ
นะครับ เมื่อมีการตรวจสอบแล้วหากเห็นว่าการดำเนินการนั้นเนี่ย เป็นเรื่องของการ ที่มีกฎมีระเบียบมีกฎหมายที่ ไม่เอื้อต่อ การ อยู่ดีมีสุขหรือการ ที่จะให้บริการประชาชนที่ดี
ครับ
ผู้ตรวจการแผ่นดินก็จะเสนอ ให้หน่วยงานนั้นๆที่รับผิดชอบ ดำเนินการแก้ไขกฎหมายกฎระเบียบต่างๆนะให้มัน ไม่สร้างภาระให้กับประชาชน นะครับหรือไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน
ครับ
แต่ถ้าเผื่อเป็นการกระทำ
อืม
ของหน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ นะฮะ ผู้ตรวจการแผ่นดินก็จะจัดทำข้อเสนอแนะ นะให้หน่วยงานของรัฐที่รับผิดชอบนะผู้บังคับบัญชา นะของเจ้าหน้าที่ของรัฐนั้น มีการ ดำเนินการแก้ไข ความเดือดร้อนหรือปัญหาต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ให้บริการตามกฎระเบียบหรือ การดำเนินการตามขั้นตอน ที่หน่วยงานนั้นๆวางไว้นะครับโดยไม่มีการเลือกปฏิบัติ ไม่มีการที่จะดึง เรื่องให้ล่าช้าหรือแสวงประโยชน์ ที่มิชอบด้วยกฎหมายนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าที่หลักๆของผู้ตรวจการแผ่นดินครับ
ครับพูดอย่างนี้ได้ไหมครับก็คือทางด้านของหน่วยงานของเราเนี่ยรับข้อร้องเรียนจากประชาชนที่เป็นเรื่องที่เขาเดือดร้อนแล้วเราก็เป็นตัวแทนผู้ประสานเป็นสะพานเนี่ยติดต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็นำไปสู่การแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับประชาชนแบบนั้นหรือเปล่าหรือเปล่าฮะ
ถูกต้องครับแต่ว่านอกจากที่ทางผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยจะรับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนแล้วเนี่ย
อืม ครับ
ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย ก็ยังสามารถที่จะหยิบยก <coughs> ขอโทษฮะ
ครับ
ครับ
จะหยิบยก เรื่องขึ้นมาเองได้
อ๋อ
ให้เห็นว่าเรื่องนั้นๆเนี่ย มีผลกระทบต่อสังคมหรือประชาชนโดยรวม
ครับ
นะฮะเป็นเรื่องที่ มีผลกระทบ ในวงกว้างต่อพี่น้องประชาชนนะครับเช่น
อืม ครับ
ในกรณีที่มีการก่อสร้างถนนหนทาง
ฮะ
หรือมีการดำเนินการอะไรที่มีผลกระทบ ต่อประชาชนในวงกว้างเนี่ยนะฮะ ผู้ตรวจการแผ่นดินเมื่อเห็นสภาพปัญหาแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะ หยิบยกขึ้นมาดำเนินการได้เช่น
อืม
ในกรณีที่เรา พิจารณาแล้วเห็นว่าเมื่อก่อนนี้นะการที่เรา ปล่อยให้วัตถุอันตราย ที่ใช้ในการ กำจัดวัชพืชนะฮะ
ครับ
ครับ
แล้วก็เราสั่งเข้ามาเนี่ยประเทศไทยเราสั่งเข้ามาจำนวนมาก แล้วก็ สารเคมีเหล่านั้นเนี่ยมีผลกระทบ ต่อชีวิตความเป็นอยู่สุขภาพ ของเกษตรกรหรือบุคคลที่ได้สัมผัส ก็เป็นอันตรายในวงกว้างกับประชาชนผู้ตรวจการแผ่นดินก็หยิบยกเรื่องนั้นขึ้นมาเป็นเรื่องของการ พิจารณาขอให้มีการระงับ หรือไม่ให้การนำเข้าการใช้ สารเคมีเหล่านั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผู้ตรวจการแผ่นดินก็หยิบยกขึ้นมาเองได้หากเห็นว่า
ครับ ครับ
เรื่องนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่กระทบกับพี่น้องประชาชน
ครับ
แต่อันนี้ก็เน้นในเรื่องของ เรื่องความเดือดร้อนความไม่เป็นธรรมต่างๆนะครับ
อืม ครับ ก็เท่ากับว่าการเปิดคดีเนี่ยมีทั้งการที่ประชาชนร้องเรียน แล้วก็เราก็ดำเนินการ กับอีกการหนึ่งเราเห็นเอง เห็นว่าตรงนี้มันเกิดความไม่เป็นธรรมกับประชาชน ขั้นตอนมันยาก น้ำไม่ไหล ไฟไม่สว่าง ถนนสร้างไม่เสร็จสักที เราก็ไปดำเนินการให้นะครับ อันนี้ก็คือ
อ่าครับ
บทบาทหน้าที่ของผู้ตรวจการแผ่นดิน แล้วในมุมมองตรงนี้แหละฮะ เรื่องของถ้าประชาชนเนี่ยมาร้องเรียนเรื่องเกี่ยวกับทุจริต ประพฤติมิชอบเนี่ยเราดำเนินการยังไงฮะ มีแนวทางยังไงฮะ
ในเรื่องของการ มีข้อร้องเรียนเกี่ยวกับ การกระทำการทุจริตหรือประพฤติมิชอบของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ตรงนี้ถ้าเผื่อในทางกฎหมาย นะครับตามรัฐธรรมนูญแล้วก็ตามพระราชบัญญัติ ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย แต่ให้เรามีการ รับเรื่องแล้วก็ส่งต่อไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบ นะฮะในที่นี้เนี่ยถ้าเผื่อ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องการทุจริตและประพฤติมิชอบเนี่ยเราก็จะส่งไปยังสำนักงาน ปปปปช
ครับ
นะฮะแต่ถ้าเผื่อเป็นเรื่องของการ ใช้งบประมาณที่ ไม่เป็นไปตาม โครงการ หรือใช้งบประมาณ ที่ไม่คุ้มค่า
ครับ
นะฮะอันนี้เราจะส่งเรื่องไปยังสตง
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นที่กฎหมายกำหนดไว้แต่อย่างไรก็ดีนะครับในกรณีที่เรื่องร้องเรียนยังไม่ชัดเจน นะฮะว่า เป็นเรื่องของการทุจริต หรือเป็นเรื่องของการสร้างความเดือดร้อนนะฮะคือสร้างความเดือดร้อนเนี่ยเขาอาจจะไม่ทุจริตก็ได้เป็นเรื่องของการ ปฏิบัติ ตามหน้าที่ตามกฎหมายตามขั้นตอนตามระเบียบ นะฮะ แต่ว่า ก่อให้เกิดความเดือดร้อน แก่ผู้ร้องเรียน อันนี้เป็นหน้าที่ของผู้ตรวจการแผ่นดินแต่ถ้าเผื่อร้องร้องมาแล้วอย่างสมมติว่า นะฮะว่า มีการ ร้องเรียนว่ามีการ สร้างถนน
ครับ
ครับ
ไม่เป็นไปตามมาตรฐาน น่าจะมี การ ใช้งบประมาณที่ ไม่ถูกต้อง หรือมีการยักยอก ฉ้อฉลงบประมาณนั้นทำให้ถนน ชำรุดเสียหาย นะครับก่อให้เกิดความเดือดร้อนกับประชาชนที่สัญจร ไปมานะฮะอันนี้เนี่ยผู้ตรวจการแผ่นดินก็จะพิจารณาว่า ถ้าเป็นเรื่องเดือดร้อน เรื่องของการสัญจรไปมาของพี่น้องประชาชน ที่ไม่สามารถสัญจรได้เด็กๆไปโรงเรียนลำบาก อันนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินจะเป็นผู้พิจารณาดำเนินการเอง
ครับ
โดยการประสานกับหน่วยงานให้รีบ มีการแก้ไขข้อบกพร่องความเดือดร้อนเหล่านั้น
ครับ
แต่ในเรื่องของที่มีการร้องเรียนว่า มีการยักยอกหรือทุจริตฉ้อฉลงบประมาณ จึงทำให้ถนนชำรุดเสียหาย ผู้ตรวจการแผ่นดินก็อาจจะ สืบสวน รวบรวมข้อเท็จจริงเบื้องต้นว่ามันมีลักษณะเช่นนั้นจริงหรือไม่
ครับ
ถ้าเผื่อว่า มีลักษณะ มีข้อมูล มีหลักฐานตามสมควร ว่า น่าจะเจ้าหน้าที่ของรัฐน่าจะมีการทุจริตคอร์รัปชัน เอาเงิน งบประมาณไปเข้ากระเป๋าตัวเองจึงทำให้ถนนหนทาง ชำรุด เสียหายโดยง่ายเนี่ย อันนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินก็จะรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ ส่งเรื่องให้กับคณะกรรมการปปช.เพื่อพิจารณาดำเนินการต่อไปครับ
ครับ ก็เป็นแนวทางการปฏิบัตินะครับในเรื่องของการร้องเรียนนะครับ แล้วมาตรการในการส่งเสริมคุณธรรมและความโปร่งใสของหน่วยงานล่ะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ
เอ่อ เรามีแนวทางในการดำเนินการในการที่จะปลูกฝังวิธีคิดนะครับแล้วก็ปลูกจิตสำนึก ให้กับบุคลากรภายในองค์กรเนี่ยให้มี วัฒนธรรมแล้วก็พฤติกรรม ที่ซื่อสัตย์สุจริตนะครับเรามีการ ดำเนินการปลูกจิตสำนึก โดยอาจจะทำโครงการพัฒนาศักยภาพ ทักษะแล้วก็สมรรถนะขีดความสามารถของ บุคลากรภายในองค์กรนะครับซึ่ง เราก็จะเน้นในเรื่องของการ อบรมด้านคุณธรรม จริยธรรมนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย เราก็ยังมีการส่งเสริมค่านิยมหลักอันนี้ภายในองค์กรนะครับ
ครับ
เราก็มีค่านิยมหลักขององค์กรเราเรียกกันว่า FAIR F A I R S นะ F ก็คือ fairness
ครับ
คือเรามุ่งเน้นให้ บุคลากรเนี่ยมี สร้างความเป็นธรรมนะฮะ A accountability ก็จะเน้นในเรื่องของให้บุคลากรมีความรับผิดชอบ ต่อบุคคล ตัวตนแล้วก็สังคมประชาชนโดยทั่วไป และ I ก็คือ integrity นะครับ ก็คือเน้นให้ บุคลากรเนี่ยดำเนินการด้วยความถูกต้องชอบธรรม
ครับ
แล้วก็ R คือ relation คือเน้นให้มีความสัมพันธ์ที่ดีนะกับหน่วยงานกับประชาชน แล้วก็ S คือ Service Mind เน้นให้มีจิต บริการ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการ พยายามที่จะส่งเสริม คุณธรรมจริยธรรมเพื่อป้องกันการทุจริต ภายในขององค์กรนะครับนอกจากนั้นเนี่ย เราก็ยังมีการประกาศนโยบายไม่รับของขวัญนะครับ No Gift Policy
ครับ
แล้วเราก็พยายามทำให้นโยบายนั้นเป็นจริง โดยการสร้างวัฒนธรรม ที่ไม่รับของขวัญต่างๆไม่ว่าจะ
ครับ
ระหว่างในวันเกิดในวันโอกาสต่างๆนะเราเน้นในเรื่องที่ไม่มีการ ให้หรือรับของขวัญ อย่างเต็มที่เนี่ยเราก็รับ พวงมาลัย
ครับ
ดอกไม้ ที่ เหมือนกับว่า พวงมาลัย
ครับ
แค่ช่อเดียวอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่เราพยายามส่งเสริม
ครับ
นะฮะโดยเฉพาะในเรื่องของ หลักธรรมาภิบาล เราพยายามสร้างทั้งในองค์กรและ ภายนอกองค์กร ภายในองค์กรเนี่ยเราจะพยายามเน้นให้บุคลากรเนี่ยมีคุณธรรมนะฮะสิ่งเหล่านี้ ในเรื่องของธรรมาภิบาลที่ของเรามีหกหลักหลักนิติธรรม หลักคุณธรรมหลักความโปร่งใสหลักความรับผิดชอบ หลักการตรวจสอบได้หลักความคุ้มค่า สิ่งเหล่านี้ ในมุมมองของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยโดยเฉพาะผมซึ่งเป็น ผู้บริหาร สูงสุดขององค์กรเนี่ย
ครับ
ครับ
จะให้ความสำคัญในเรื่องของหลักคุณธรรมเป็นหลัก นะฮะคุณธรรมเนี่ยถ้ามีประจำใจของบุคลากรแล้ว นะฮะ สิ่งต่างๆในเรื่องของการที่จะไปทุจริตคอร์รัปชันมันจะไม่เกิดขึ้นอย่างเด็ดขาด แต่ซึ่งซึ่งเราถือว่า
ครับ
หลักคุณธรรมซึ่งเป็น หัวใจของหลักธรรมาภิบาลเนี่ยเราก็เอาไปเน้น ในการที่จะป้องกันการทุจริต และประพฤติไม่ชอบ ต่อหน่วยงานภายนอกด้วยนะครับโดย ทางสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยเราได้จัด โครงการส่งเสริมธรรมาภิบาลเพื่อต่อต้านการทุจริต
ครับ
นะครับโดยมีการพัฒนา แล้วก็ขับเคลื่อนนะครับตำบลคุณธรรม อำเภอคุณธรรม แล้วก็พัฒนาจนไปถึงจังหวัดคุณธรรม
ครับ
นะโดยการมีการประสานงาน กลุ่มเป้าหมายก็คือเป็นข้าราชการ หน่วยงานของรัฐนะครับ เราสร้าง โรงเรียนคุณธรรม แล้วก็องค์กรคุณธรรมเนี่ยที่เน้นในเรื่องของหน่วยงานภาครัฐต่างๆองค์กรบริหาร
ครับ
ปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งเราก็ไปจัดทำ โครงการนะครับ เรายังมีการ ทำโครงการ ร่วมกับ กำนันผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศ
ครับ
ในการที่จะส่งเสริมค่านิยม ปลูกจิตสำนึกในเรื่องของการ ป้องกันการทุจริตนะครับให้เขามี จิตสำนึกที่ ไม่ไม่คิดที่จะไป ทุจริตคอร์รัปชันนะฮะนอกจากนั้นในเรื่องของการประชาสัมพันธ์เนี่ย เพื่อที่จะป้องกัน การทุจริตและประพฤติมิชอบเนี่ยนะฮะเราก็มีโครงการบูรณาการความร่วมมือ ในการสร้างความเป็นธรรมแล้วก็ป้องกันการทุจริต นะฮะเป็นการ บูรณาการความร่วมมือ ระหว่างสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินกับ สำนักงานปปช
ครับ
นะฮะโดยเราก็มีการ
ครับ
ลงพื้นที่นะฮะไปพบปะกับ หน่วยงานของรัฐ แล้วก็พี่น้องประชาชนโดยผ่าน สมาชิกเครือข่ายภาคประชาชนของ ชมรมสตรองของ สำนักงานปปช
ครับ
ครับ
นะฮะก็มีการดำเนินการร่วมกันสิ่งเหล่านี้ก็เป็นการที่ทั้งมีการ ปลุกจิตสำนึกนะฮะแล้วก็มีการที่จะ ประสานงานในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ ในเรื่องของการป้องกันการทุจริตเนี่ยให้กว้างขวาง ทั้ง ในหมู่พี่น้องประชาชน แล้วก็หน่วยงานของรัฐนะฮะส่วนซึ่งในหน้าที่ และอำนาจของผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย เราก็คงเน้นไปในเรื่องของหน่วยงานของรัฐและเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นหลัก
ครับ
ครับ
ที่จะต้องมีค่านิยมสุจริต นะครับมีจิต พอเพียงในการต้านต้านทุจริตนะสิ่งเหล่านี้ เราก็จะเน้นไปที่หน่วยงานของรัฐและเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักครับ
ครับ
ครับ
ครับ วันนี้ทางรายการนะครับ ขอบคุณท่านเลขามากนะครับ ที่มาพูดคุยกันครับ
ครับครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ท่านเลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินฮะ พันตำรวจโทกีรบกฤตธีรานนท์นะครับกับเรื่องของอำนาจหน้าที่นะฮะของผู้ตรวจการแผ่นดินในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน
ครับ
แล้วก็การป้องกันการทุจริตด้วยครับ
ครับ